วิถีพราน Channel สวัสดีครับผม ครับผมวันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งให้ชมครับผม เชลยลูกผสมครับ ขน กำลังเริ่มมาครับ สีกำลังเริ่มมา รอๆเลยครับ สีปลาเหลืองครับผม เชลยลูกผสมอัปเดตให้เบิ่งได้ชมครับ เดี๋ยวรอหางชัยมาสีรอกว่านี้ครับ สวยๆครับ อยู่กับแม่ประดู หางไส้กำลัง โผล่ออกมาครับนี่หางไส้กำลังขึ้น ท้ายขนช่วงมือหนึ่งนี่ครับ ปานไก่ป่วย ท้ายขนข้อดำครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มกลับมารอ คือเก่า แต่ว่างอนหูกับสีใหญ่ไปจากเก่าแน่จังหน่อยครับ ว่าให้กินหัวอาหาร บ่ได้อยู่ตามธรรมชาติตามธรรมชาติก็หุ่นก็สิเพียวเลี้ยวกว่านี้ ดีที่ว่าบ่ดีดบ่ดิ่นปานใดครับเฉลยตัวนี้ หนึ่งครับนิ่งครับ ฤดูกาลที่แล้วก็ฝึกต่อจนได้เฉลยหนึ่งคือกันครับหนึ่งแต้ม ก็สิ้นสุดฤดูกาลก็ขังยาวมาเลยครับ ครับผมวิถีพราน Channel ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนอื่นก่อนใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องวิถีพราน Channel ครับผม